ก่อนจะขึ้นชั้นสองเราต้องเงียนแบนก่อน
โอ้ บ่ลีบ่ลีซื้อๆนี่ไปฝากเมีย <laughs> พี่น้องมันผู้สาวมีแต่คนงามๆเนาะผู้สาวเนาะ นักมาเนาะ บ่าวลีสายบุญ เว้าแล้วก็ไป ครับสบายดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจันอีกคือเก่านะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวจันก็ อยู่ที่ สถานีรถไฟเมืองไซแขวงอุดมไซเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่าวจันก็ได้เดินทางมา เอ่อมาเยี่ยมยามมาท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะ <laughs> มาท่องเที่ยวมาเลาะชมก็คือบ่ได้มาจักเทื่อพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะที่ทางบ่าวจันจะได้เดินทางออกจากต่างแขวงเนาะพี่น้องเพื่อจะไปแขวงอุดมไซเนาะก็ได้ตอนนี้บ่าวจันก็ได้เดินทางมาฮอดแขวงอุดมไซเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็บ่าวจันก็จะได้เยี่ยม ได้เข้าไป เลาะ เอ่อเบิ่งว่าแขวงอุดมไซนี่เป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเจริญส่ำใดหรือพัฒนาส่ำใดเนาะ บ่าวจันก็จะได้ถ่ายรีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับเบิ่งรับชมพร้อมกับบ่าวจันเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปรับชมพร้อมกับบ่าวจัน ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นหน้าเคาน์เตอร์นะพี่น้องเนาะ หน้าเคาน์เตอร์ สถานีรถไฟเมืองไซแขวงอุดมไซนะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวจันก็ได้เดินทางมาเยี่ยมยามถามข่าวกับบ่าวลีเนาะนี่ก็คือบ่าวลีพี่น้อง บ่าวลีสายบุญ เว้าแล้วก็ไป <laughs> นี่พี่น้องนี่ก็จะเป็นโซนที่เขาเจ้าเอ่อปั๊มน้ำมันเนาะหลังจากที่เรารอเที่ยวแขวงอุดมไซเนาะก็คือน้ำมันรถก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแวะเติมที่นี่โซนปั๊มน้ำมันรถ หลังจากนั้นก็จะได้เดินทางกันต่อเนาะก็คือทางบ่าวจันก็บ่เคยได้มาจักเทื่อนะพี่น้องเนาะบ่าวจันก็ เป็นครั้งแรกที่ว่าได้มาเยี่ยมยามมาเยือนแขวงอุดมไซเนาะก็เลย เอ่อได้ถ่ายให้พี่ๆน้องๆนะครับเบิ่งรับชมพร้อมกับบ่าวจันเนาะว่าจะเป็นแนวใดเนาะที่แขวงอุดมไซเนาะเขาเจ้าพัฒนาหรือว่ามีวิถีชีวิตในการอยู่อาศัยหรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะพาชมรีวิวตลาดแล้วก็อาหารการกินแล้วก็ที่พัก ผ่อนแล้วก็สถานที่ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นทางด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะทางด้านหน้าแล้วก็ทางเข้าตลาด แขวงอุดมไซเนาะ ดูลางามตรง
อยากไปห้องน้ำไม่เสียว
งามเพิ่นพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นตลาดที่แขวงอุดมไซพี่น้อง บ่าวจันก็บ่เคยได้มาจักเทื่อพี่น้องเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่ก็ได้มานำบ่าวลี
ทางขึ้นชั้นสอง
ขึ้นชั้นสองวันนี้ ไปพาชมชั้นสองพี่น้อง
ลองมา ลองดู
งามอยู่พี่น้อง
ก่อนจะขึ้นชั้นสองเราต้องเงียบแบนก่อน
โอ้ ว้าวพี่น้อง มีแต่เครื่องงามๆพี่น้อง
เดินทางที่ไหนจะมอง เป็นงานแบบเสียง
กุชชี่อ่ะ เอากุชชี่จากตัวไหม
งานเนาะ
อืม
มันหนา บ่หนาปานใด
อีกสามสี่ปีเขามาเบิ่งแม่
บ่อุ่นปานใดเนาะจังจับเอาไหม
งามเลยกุดซี่
อ๋อมันเป็นเงิน
เอาแม่บอลี
เท่าไหร่อ่ะ
เป็นแปด
แสนแปดนะ
แสนแปด งามเนาะพี่น้องเนาะงามแล้วหรูหรามีระดับ
ไปตองใส่อะไรงาม งง
บอลีบอลีซื้อเสื้อนี่ไปฝากเมีย
ได้บ่ถูกใจ
นี่เนาะมันผู้สาวมีแต่คนงามๆเนาะผู้สาวเนาะ น่ากลัวเนาะ นี่ก็จะเป็นตลาด ที่แขวงอุดมไซเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของคนจีนนะพี่น้อง เครื่องก็จะ ก็จะใช้เป็นเป่าเป็นเป่าเนาะ ส่งบาลีมาซื้อเกือบหรือว่ารองเท้าเนาะ
อันนี้เขายังบ่เอาออกจากกระสอบเทื่อ
มาใหม่ๆดิ
มาใหม่ๆ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยเนาะ
พวกมาเก็ตเพชรสวรรค์ งามเนาะรถบักหลายพี่น้อง ก็โอเคทีนี้จะไปใส่กันต่อเดี๋ยวนี้
ขี่รถเล่นทั่วเมือง
โอเค
<laughs>
ตอนนี้เราก็จะ
เท่าไหร่ก็
ตอนนี้เราก็จะแวะซื้อของกินนะพี่น้องเนาะ
ขนาดสาม สองพันต้นสิบเนี่ย แล้ว
ซื้อปิ้งไปกินข้าวเช้า
เจียวเราจ่ายแล้วเนาะ
เจ้ามันจ่ายเถอะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วสามพันกีบตะกี้นะ
เมียนแล้วแม่นแล้วสิก่อนจ่ายแล้ว
มันจ่ายเท่าไหร่มันจ่ายจากพันหนึ่ง
สามพันแม่นแล้วสิก่อน
สามสาม
อันนี้นะ
เข้า
เข้าได้ที่เข้าต่างหากที่
อืม
มันจ่ายทั้งหมดจากพันหนึ่งสามสาม
เข้าใจแล้ว
สามสาม
แม่นแล้วเข้าใจแล้ว
แม่เรา
เจียวเข้าใจแล้ว
แก้บ่จ่ายแล้ว
ได้โลนี่น่ะ
อันนี้อันนี้ขายเท่าพัน
มันห้าพัน
ขายอัน
หน่วยสาม สามพัน อร่อย
เอาเอา พันหนึ่ง สิบพันสี่หน่วย
ห้าหน่วย
บ่สิบพัน
อันนี้เราค่อยจะขึ้นเงินฮะ คันเจ้าตื้มส่งพันห้าสี่
อ่าก็ได้ซื้อของไปกินข้าวเช้านะพี่น้องเนาะ เอ่อโอเคนะพี่น้องสำหรับการเอ่อแวะเที่ยวชมอุดมไซในครั้งนี้ก็ถือว่าทั้งม่วนทั้งมันเนาะแล้วก็ทั้งมีความสุขเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะนำบ่าวลีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบใจนำบ่าวลีเนาะที่พาเที่ยวพาชมเนาะ ก็ฝากให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้อ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กับทางบ่าวจันเนาะ ก็มาฮอดนี้พี่น้องมาฮอดนี้ทางบ่าวจันก็จะได้ขอตัวลากับก่อน แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวจันต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี